วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนขนาดภาพของสติกเกอร์ไลน์ที่เราจะส่งใน lineshop ให้ไลน์พิจารณากันนะคะ อันดับแรกเราเข้าไปในแอป ibisPaint ที่เราวาดสติกเกอร์ไว้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกภาพของเรา จากนั้นนะคะเรากดที่เมนูที่เป็นกระดาษแคนวาสค่ะ แล้วก็เลือกที่เป็นขนาดพิกเซล ขนาดกว้างคูณยาว ไลน์เขากำหนดว่าที่ สามร้อยเจ็ดสิบคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซลนะคะ เราก็ดำเนินการเปลี่ยนค่าให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นแล้วเราก็กดบันทึกภาพสติกเกอร์ของเรานะคะ ให้เป็นภาพ พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสค่ะ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาสติกเกอร์ตัวนี้ไปส่งให้ไลน์พิจารณานะคะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกตัวนึงนะคะ ทำให้ดูค่ะ คลิกไปที่ตัวสติกเกอร์ค่ะ คลิกแก้ไข แล้วก็ไปแถบเครื่องมือ แล้วก็ไปเลือกกระดานแคนวาสนะคะ แล้วก็ไปที่ ดี พี ไอ ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะตั้งความยาวกับความสูงนะคะ ขอโทษค่ะ ความกว้างกับความสูงของภาพคือ สามร้อยเจ็ดสิบคูณสามร้อยยี่สิบ พิกเซลค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ อันนี้เรา sticker ทุกตัวของเราทำที่ในโทรศัพท์หมดเลยนะคะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหาหรือว่าอยากทำสติกเกอร์ในไลน์ขายนะคะ มีข้อสงสัยสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากมีความคิดจะเริ่มต้นทำสติกเกอร์ขายในไลน์นะคะ ก็ติดต่อได้ถ้าเกิดมีต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการคำแนะนำค่ะ